TURANZA GR 100 ให้สัมผัสใหม่แห่งความนุ่มสบายระดับ First Class พร้อมด้วยประสบการณ์แห่งการขับขี่ที่นุ่มเงียบเหนือใคร และสมรรถนะที่ให้คุณมั่นใจ ปลอดภัยทุกการเดินทาง ด้วยสุดยอดเทคโนโลยีอันล้ำหน้าจาก Bridgestone TURANZA GR 100 เป็นยางรถยนต์ที่ให้ความนุ่มสบายในการขับขี่สูงสุด ด้วยการออกแบบอันล้ำสมัย อาทิ แก้มยางแบบไม่สมมาตรที่ช่วยเพิ่มสมรรถนะการทรงตัวที่ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อขับขี่ในทางตรง อีกทั้งยังช่วยลดแรงกระทำด้านข้าง ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อขับขี่บนสภาพถนนที่ขรุขระ นอกจากนี้ การออกแบบลายดอกยางแบบไม่สมมาตร ยังช่วยเสริมประสิทธิภาพการทำงานของดอกยางทั้งด้านในและนอก ลายดอกยางด้านในออกแบบให้มีร่องดอกยางใกล้กับไหล่ยางด้านในมากขึ้น ช่วยเพิ่มสมรรถนะในการรีดน้ำได้เป็นอย่างดี ส่วนลายดอกยางด้านนอก ออกแบบให้มีบล็อกดอกยางขนาดใหญ่ เพื่อการทรงตัวที่ยอดเยี่ยม ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ การขับขี่ที่นุ่มสบายสูงสุด พร้อมการทรงตัวที่เป็นเลิศ และการควบคุมการขับขี่ที่ง่ายดาย ให้คุณขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกสภาวะ เพื่อการเดินทางอันรื่นรมย์ทั้งสำหรับคนขับและผู้โดยสาร
Bridgestone.